สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับผมบ่าวโหน่งนะครับ ในสวนมันสำปะหลังอีกเช่นเคยนะครับผม ครับก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงแล้งๆนะครับก็มื้อนี้เป็นวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับผม ก็ได้เข้ามาแวะสำรวจเบิ่ง แปลงมันข้ามแล้งนะครับผมอายุเจ็ดเดือนกว่า สิเข้าแปดเดือนแล้วนะครับผม ก็ช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับเนาะ ก็ลักษณะดินก็ล่มนะครับผม เสี่ยงต่อมันสิหัวเน่านะครับผม ก็เลยเข้ามาสำรวจเบิ้งนะครับ ความสูงลำต้นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เมตรเจ็ดสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เฉลี่ย ก็บ่สูงปานใดนะครับ สำหรับมันข้ามแล้งนะครับเนาะ เขาโครงสร้างลำต้นจะบ่ค่อยดีนะครับผม เห็นพี่น้อง ปลูกมันนากันปีนี้นะครับ เจ๊งไปหลายไร่แล้วนะครับผม ส่วนหลายขาดทุนนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศที่บ่เอื้ออำนวยนะครับผม ซึ่งแรงมากเลยนะครับผม บางท่านปลูกแล้วบ่เจอฝนจักเทื่อเลยก็มีนะครับผม น่าเห็นใจอยู่นะครับผม ถือว่าเสี่ยงนะครับปลูกมันนาซ้ำเสี่ยงดวงนะครับผม แต่ของผมมันเป็นมันไฮนะครับนี่ครับ มันไฮแต่ว่ามันเป็น ที่หึ่มน้ำอยู่นะครับผม ก็เป็นที่รับน้ำนะครับ ฝนตกต่อเนื่องก็ท่วมเลยนะครับนี่ บริเวณนี้นะครับผม สิพามาขุดเบิ่งหัวนะครับผม ว่าพัฒนาการเขา สิเป็นไปส่ำใดแล้วนะครับผม มีขนาดใหญ่ส่ำใดแล้วนะครับ หรือว่ามันสิเน่าบ่นะครับผม ก็สิมาขุดเบิ่งต้นนี้นะครับก็ เอานี่มีอยู่ต้นเดียวนะครับ มีอยู่ลำเดียวนะครับผม พาพี่น้องมาขุดเบิ่ง ไปพร้อมๆกันนะครับผม มีหัวบ่ครับพี่น้อง มันข้ามแล้งนะครับ ข้อเสียของเขาคือหัวเขาจะบ่ดกนะครับผม ถ้าบ่มีระบบน้ำหยดนะครับหัวจะบ่ดกเลยนะครับ บางเทื่อมีอยู่หัวเดียวสองหัวก็มีนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นราก เป็น ฝอยนะครับเป็นหนวดกุ้งไปนะครับ นี่อย่างลักษณะนี้นะครับ น้อยๆนะครับ ยังบ่เห็นหัวอยู่นะครับผม หัวบดกนะครับผม ถ้าหัวดกปกติขวดมองได้กับพ่อหัวนะครับผม เบิ่งลักษณะนะครับ ลองง่ายฟังขุดฟังนี่นะครับ นี่ครับ เห็นดินแตกแล้วนะครับหัวน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับพี่น้อง ครับ ยาวเลยนะครับ สุด นะครับ น่าจะมีหัวเดียวนะครับต้นนี้ เพราะว่าการ แตกลำต้นก็มีอยู่ลำเดียวนะครับผม ข้อเสียของมันข้ามแล้งนี่แหละครับ หัวเขาจะบดกนะครับผม แต่ว่าหัวหน่อยเขาก็จะหัวใหญ่หัวยาวจังซี่นะครับ เบิ่งพี่น้อง ยาวบ่ครับ ความยาวประมาณ แปดสิบเซนนะครับโดยประมาณนี่ความยาวหัวนะครับ มีแตกติ่งมากมองนี้อีกนะครับ ยังมาสุดอีกนะครับ พี่น้อง ปาด ยาวอีหลีครับ เกือบเมตรนะครับนี่ เพราะว่าระยะปลูกเขาได้นะครับนี่ เมตรกว่าๆนะครับเมตรยี่สิบถึงเมตรสามสิบนะครับ พื้นที่ในการหากินเขาก็จะหลายนะครับผม ถ้าพี่น้องปลูกที่นะครับ ปลูกที่หัวเขาจะสั้นๆนะครับผมปุ่มๆนะครับ ถ้าปลูกห่างหัวเขาจะยาวนะครับผม ยาวลายก็บ่ดีนะครับ เวลาขุดมัน จะขาดนะครับน้ำยากนะครับผม จะขาด ลงเหลือในดินนะครับผม ดีอย่างเสียอย่างนะครับ ขนาดบริเวณโคนหัวก็ น่าจะซ้ำขวด ขวดน้ำบักพร้าวนะครับพี่น้อง ประมาณนั้นนะครับ ใหญ่กว่าขวดสปอนเซอร์นะครับ ใหญ่เลี้ยวมากนะครับ มันจะมาแตก ออกสิครับ แต่ว่าอยากขวดดูนะครับผม ถ้าเกิดหัวมันเขามีบาดแผลในช่วง ฝนตกชุกแบบนี้นะครับก็จะเสี่ยงต่อมันเน่านะครับผม ขวดเบิ่งอีกนะครับว่ามันมีอีกบ่นะครับ ดูว่าสิมีหัวเดียวนะครับผม นี่ก็เป็นหัวน้อยๆนะครับพี่น้อง น้อยกว่านิ้วมือนะครับ นี่นะครับ ข้อเสียหลักเลยนะครับของมันข้ามแล้งนะครับผม ถามความคุ้มค่านะครับผม ถ้าช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงนี้ไปหา ปลายปีนะครับผม ก็อายุครบขวบ หัวเดียวนี่ก็ นักได้ห้ากิโลก็ได้นะครับเนี่ย คือว่านะครับมันก็บ่ซ้ำ มันหัวดกนะครับผม สู่มันหัวดกบ่ได้นะครับผม ซ้ำว่าเราเสียพื้นที่ไปซื่อๆนะครับ ที่บริเวณนี้เขา สามารถหาอาหารได้อีกนะครับหลายหัวเลยนะครับ ก็เสียไปซื่อๆนะครับ แต่ใหญ่ก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าก็ใหญ่ได้บ่หลายนะครับผม ครับผมกะ คลิปนี้กับพาพี่น้องมาสำรวจ นะครับ แปลงมันข้ามแล้งนะครับผม อายุ เกือบแปดเดือนนะครับผม กะ มาเบิ่งพัฒนาการของเขานะครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ครับผมกับฝาก กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับผม ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ที่เป็นประโยชน์มีสาระ ความรู้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับผม มีประสบการณ์ดีๆความรู้ดีๆก็สามารถแลกเปลี่ยน ความรู้กันได้นะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมเบ้านงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ